ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจจะเก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทรโอ้โอ้
Five, four, three, two, one.
วิทยาศาสตร์มหัศจรรย์แสนหรรษา
สร้างปัญญาสร้างรอยยิ้มทุกแห่งหน
สร้างความสุขสร้างความคิดให้ทุกคน
แสนเลิศล้นเวทมนต์ Science Show สวัสดีค่ะ พวกเราคือเทพธิดาแห่งนาตุ้มค่ะ
ดิฉันเทพธิดากิตนานิพันธ์ค่ะ
ดิฉันเทพธิดาพรณชาแสงสินค่ะ
และดิฉันเทพธิดารัตนากรตาลินค่ะ
พวกเราชาวโรงเรียนบ้านนาตุ้มคุรุราษฎร์วิทยานุสรณ์ค่ะ มาวันนี้ฉันจะมาเสกอะไรให้พวกเธอดูด้วยแหละ
อะไรหรอ
ฉันชักจะอยากรู้แล้วสิ
ฉันมีอันนี้ มีอันนี้ แล้วก็น้ำวิเศษขวดนี้ งั้นเรามารอดูกันเถอะ
โอมาเลยกะกยมาเลยกะกยมาเลยกะกยเพียงโอมาเลยกะกยมาเลยกะกยมาเลยกะกยเพียงโอมาเลยกะกยมาเลยกะกยมาเลยกะกยเพียงโอ เพียง ว้าวมหัศจรรย์มากๆเลย ว่าแต่เอ๊ะทำไมดอกไม้จึงเป็นสีได้ขนาดนี้ล่ะ
สาเหตุที่ดอกไม้เป็นสีได้ขนาดนี้นั่นก็เพราะพืชมีการลำเลียงน้ำขึ้นสู่ทุกส่วนของพืช เพื่อการเจริญเติบโตยังไงล่ะ อ๋อ กูจะปรบมือ
จากดอกไม้ที่เป็นสีขาว เปลี่ยนให้เป็นสีที่สวยงาม ก็สามารถช่วยเพิ่มมูลค่าให้ดอกไม้ได้จริง ๆ เลย ถึงตาฉันบ้างแล้ว ฉันจะเสกไข่ลอยน้ำให้พวกเธอดู
มันยังไงล่ะ
พวกเธอจับตาดูนี่นะ ฉันจะใส่แล้วนะ
ใส่เลย
ว้าว เจ๋งที่สุด
เดี๋ยวฉันจะลองสลับไข่ดู
มันจะเป็นยังไงนะ
ว้าว เจ๋งที่สุดไปเลย
แล้วทำไมไข่ใบนี้ถึงจมไข่ใบนี้ถึงลอยล่ะ
นั่นก็เพราะไข่มีความหนาแน่นมากกว่าน้ำเปล่าไข่จึงจม ส่วนใบนี้ น้ำเปล่าผสมเกลือมีความหนาแน่นมากกว่าไข่ไข่จึงลอยยังไงล่ะ
อ๋อ กูจะปรบมือ
ฉันเพิ่งรู้นะเนี่ยว่าไข่สามารถลอยน้ำได้ นั่นแสดงว่าน้ำผสมเกลือ มีความหนาแน่นมากกว่าน้ำเปล่านะสิ มา วันนี้ฉันจะเสกรุ้งให้เธอดู
เอ๊ะฝนก็ไม่ตกจะมีรุ้งได้ยังไงหรอ
งั้นพวกเธอมาดูกันเลย
เฮ้ยมันเป็นของเหลว
ว้าว มันแยกชั้น
อ้าว มันไม่ผสมกันนี่
ว้าว เจ๋งที่สุด
เดี๋ยวฉันจะลองคนให้พวกเธอดูนะ
มันจะผสมกันไหมเนี่ย
อ้าว มันไม่ผสมกัน
เมื่อเวลาผ่านไปมันก็จะกลับมาเป็นแบบนี้
ทั้งๆที่มันเป็นของเหลวเหมือนกัน แล้วทำไมมันไม่ผสมกันล่ะ
นั่นก็เป็นเพราะว่าของความหนาแน่นของของเหลว ของเหลวที่มีความหนาแน่นที่สุดอยู่ข้างล่าง ของเหลวที่มีความหนาแน่นที่สุดจะอยู่ข้างบนยังไงล่ะ
อ๋อ กูจะปรบมือ สารที่เป็นของเหลวเหมือนกัน ก็ไม่ได้หมายความว่าจะมีความหนาแน่นเท่ากันเนาะไปงั้นเราไปเที่ยวประเทศญี่ปุ่นกันดีกว่า
ไปที่ไหนหรอ
อ๋อ ฟูจิ
ว่าแต่เอ๊ะฟูจิเขามีอะไรหรอ
ก็มีภูเขาที่สูงที่สุดในประเทศญี่ปุ่นยังไงล่ะ
ว้าว มันเป็นยังไงหรอ
งั้นขอเชิญท่านผู้กล้าหนึ่งท่านออกมาร่วมสนุกกับพวกเราหน่อยค่ะ
หนึ่งท่านค่ะ นับหนึ่งขอให้รวย นับสองขอให้สวย นับสามขอให้ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งค่ะ เชิญค่ะ เชิญค่ะ ชื่ออะไรคะ
นภัสครับ
อยู่ชั้นอะไรคะ
ป.2/1 ครับ ขอให้ท่านผู้กล้าสวมแว่นก่อนนะคะ
ขอให้ผู้กล้าเทน้ำวิเศษลงไปในนี้เลยค่ะ 3 2 1 ว้าว เจ๋งที่สุดไปเลย ข ขอบคุณผู้กล้านะคะ นี่ของรางวัลค่ะ
แล้วทำไมฟองมันถึงออกมาได้เยอะขนาดนี้ล่ะ
นั่นก็เป็นเพราะน้ำส้มสายชูไปทำปฏิกิริยากับเบกกิ้งโซดาทำให้เกิดแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ไหลทะลักออกมานั่นเอง
เปรียบกับการเกิดภูเขาไฟที่มีแมกมาอยู่ใต้เปลือกโลก แล้วปะทุขึ้นมาไหลเป็นลาวาเกิดเป็นภูเขาไฟยังไงล่ะ
อ๋อ กูจ้าปรบมือ วิทยาศาสตร์รอบตัว หวังว่าทุกๆคนจะได้ความรู้จาก Science Show กันในครั้งนี้นะคะ วันนี้พวกเราเทพธิดาแห่งนาตุ้มขอตัวลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ